ช่วยเหลือสังคมด้วย
นี่พูดว่าง่ายนะ
ครับ
อาตมาเนี่ยดูรายการมุสลิมเนี่ยมากกว่าดูละครหลายร้อยเท่า
<laughs> ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมกับทีมงานเพื่อให้ผลิตรายการดีๆนะครับในสังคม
มันก็แปลกนะ ยะลานะลาปัตตานีเนี่ย วันสงกรานต์ไม่มีรถชนกันตาย
อืม
ครับ
แต่ภาคอีสานเนี่ยอันดับหนึ่งเลย
อืม
ปิ้งไอเดียมาว่าต้องทำจตุคามจตุคามขนมคุกกี้
ครับ
อืม
ของเขาแฝนคอของเรากลืนเข้าคอเลยพอทำไปเกือบตาย
ครับทำไมครับ
โดน
พวกที่เขาได้รายได้ผลประโยชน์
นักเลง ครับ
อืมเขาจะมาเล่นเรา
เมื่อ ตอนนั้นเงินเนี่ยรู้ไหมเข้านครเนี่ยเป็นหมื่นล้าน
อื
อืม
ม
ปรากฏว่า พวกเขาเสียประโยชน์เนี่ยขู่ฆ่าเลย
ครับ
อืมครับ
ขู่ฆ่า แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันเกิดตกเลยนะพอหลังเขาไปเททิ้งเป็นแสนบวกบวกกับคนที่ปลุกเสกนะ
ครับ
ก็ดันศึก
อ้าว
ศึกแล้วก็ไปตายในซ่องอะไรไปเลิกเอวเลิกเอ็นอะไรเงี้ย
โอ้แย่
ก็เลย ก็เลยเสื่อมไปเลยตอนนี้เขาสร้างอะไรบังพระพุทธเจ้าเยอะเลยสร้างพิฆเนศท้าวมหาพรหมราหูอะไรต่างๆไม่รู้เต็มไปหมด
ครับครับ
ครับ
โชคดีนะศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ
มีอัลเลาะห์องค์เดียวเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย
ของ ของพุทธมั่ว
อืม
ไร้ใจ
ครับ
เปล่า
อาตมานี่บังเอิญโชคดี
อืม
ที่มีเพื่อนมุสลิม
อืม
คนแรกๆที่ทำให้รู้เรื่องศาสนามากที่สุดก็คือคุณดำรงพุทธตาล
ครับ
เขาเคยเอาคัมภีร์อัลกุรอานที่แปลเป็นภาษาไทย
ครับ
ครับ
มาให้อาตมาสามเล่ม
ครับ
อืม
วันนั้นทางทางอิสลามก็ถวายเงินมา
ครับ
มาบอกเอาช่วยสร้างบาแล
อืม
ก็มีคนพูดว่าหลวงพ่อ
อืม
เป็นพุทธเป็นพระไปสร้างบาแลก็ไม่บาปเหรอ บอกถ้าสร้างบาแลไม่บาปมันส่งเสริมการศึกษาแต่ถ้าสร้างบาเฉยๆแล้วบาปแน่
อืม อ๋อไม่มีแลเนี่ยบาปถ้าบาเฉยๆเนี่ยบาป อยากจะเรียนสอบถามท่านถึงเรื่องของการนำเอาโฉนดที่ดินมาพับเป็นถุงกล้วยแขกเนี่ยท่านต้องการจะสื่ออะไรให้กับสังคมหรือว่าต้องการที่จะบอกอะไรหรือเปล่าครับ
Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant.